มันน่ากลัวไม่อยากดูแล้วจะรีบไปทำเวรแล้วเนี่ย ก็ลงไปทำก่อนก็ได้ เราไม่อยากไปทำคนเดียวกลัว โอ้ยรีบลงมานะ เราจบตอนนี้ก่อน เฮ้ย เดียเป็นไรอ่ะ เดีย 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 เดีย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่หายใจ
ไม่มีชีพจร เริ่ม CPR โทร 1669 เลย
ฮัลโหลค่ะ พบผู้ป่วยหมดสติไม่หายใจที่โรงเรียนศึกษานิวิทยาห้องพยาบาลค่ะ เอาเครื่อง AED มาด้วยนะคะ
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy.
เดีย เดียฟื้นแล้ว
การ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ เพราะการช่วยเหลือเป็นหน้าที่ของทุกคน หากพบผู้ป่วยหมดสติหรือไม่หายใจค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียก สภาพแวดล้อมปลอดภัย เริ่มทำการช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 2 ประเมินการรู้สึกตัวของผู้ป่วย ให้ทำการเรียกชื่อและตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างของผู้ป่วย 3 ครั้ง คุณ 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 ประเมินการหายใจของผู้ป่วย โดยการสังเกตไปที่หน้าอก หากไม่มีการหายใจ ให้โทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วย
การทำ CPR ให้หาตำแหน่งการวางมือ ให้วางสันมือตรงกลางราวนม โดยวัดจากหัวนมทั้งสองข้าง นำมือมาประกบ แขนตึง หลังตรง ลำตัวตั้งฉาก โน้มตัวไปข้างหน้า ทำการกดลึก 5-6 เซน กดให้ลึก ปล่อยให้สุด อัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที ทำต่อเนื่อง 2 นาที และสลับคนปั๊ม ให้ทำต่อเนื่องจนกว่าผู้ป่วยจะรู้สึกตัวหรือรถพยาบาลจะมาถึง